นี่นะครับ เฮ้ย นี่เด้
เห็นแล้วบ่
โอ้
อุ้ยนี่ดอกนึงนี่
มีอีกวะ มีอีกวะไห้
นี่ดอกนึงพูดดอกนึง
เฮ้ย อุ้ย
นี่แหละที่เราต้องการ
นี่พี่น้องครับ นี่เป็นดอกกระเจียวแดงนะครับ นี่สุดยอดเลย นี่แหละที่เฮามาหากันพี่น้องครับ
นี่แหละที่เราอยากได้
สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์ที่คือเก่าเด้อพี่น้องครับ พาเขาปลากันแล้วพี่น้องครับ หลังจากที่เมื่อคืน ฝนตก ฝนตกแห้งนะครับฝนตกนานมากนะครับผมเมื่อคืน มื่อนี้ครับพาเขาปลาเลยพี่น้องครับเดี๋ยว หาเก็บดอกกระเจียวกันพี่น้องครับ หาเก็บดอกกระเจียวหาเก็บหน่อไม้คือเก่าพี่น้องครับนะครับ พาเขาป่าพูนไปฝนไปแล้วนะครับ มื้อนี้เขาขี่รถเขามาในป่าเลยนะครับ จอดรถในป่าเลยมันก็สิเป็นทาง อ่าเป็นทาง ไปป่ามันนะครับผม ก็สิประมาณนี้ ไปพี่น้องครับเดี๋ยวเราพาเขาไปด้านใน รอลุ้นเบิ่งครับ ว่าสิ มีบ่มีนะครับผมหลักๆก็คือมาหาดอกกระเจียวครับหนอโจดนี่แหละ หน่อไม้ หน่อไม้โจดนะครับผม ไปพี่น้องครับ
แล้วฉันเจอแล้ว
นี่นะครับ เฮ้ย นี่เด้
เห็นแล้วบ่
โอ้
อุ้ยนี่ดอกนึงนี่
มีอีกวะ มีอีกวะไห้
นี่ดอกนึงพูดดอกนึง
เฮ้ย อุ้ย
นี่แหละที่เราต้องการ
นี่พี่น้องครับ นี่เป็นดอกกระเจียวแดงนะครับ นี่สุดยอดเลย นี่แหละที่เฮามาหากันพี่น้องครับ
นี่แหละที่เราอยากได้
นี่ นี่เขาย่างเขามาหน่อยเดียวนะครับผมเนี่ย อุ้ยนี่ นี่นะครับพี่น้องครับ เป็นดอกกระเจียวแดงเด้อพี่น้องครับไป เอาลุยต่อพี่น้องครับ คุณแม่ไปฝนได้ สองสามดอกละ
อันเป็นอีหยังห้อยหลังอยู่นี่นะ
โอ้ย
ให้ขี่หลังหาดอกกระเจียวแม่โอ้ยกอดดีๆ
โอ้ย พอแบบนี้ก็ หวานเจี๊ยบสิครับ
นี่แหละนี่แหละสิ่งที่เราต้องการ
นี่นะครับ นี่
สามดอกแล้ว
โอ้สามดอกเอา เนี่ยเอาย่างต่อพี่น้องครับ
มันแฟนดีอยู่ไหน
ไฟใหม่ใหม่ๆนะครับผมเนี่ย ไฟเพิ่งใหม่นะครับ แต่ว่ามันมันถือฝนเมื่อคืนว่าจ้ามันก็เลย ขึ้นแล้ว โฮมนี่มีอีกบ่ ไปพี่น้องครับย่างต่อ ประมาณแบบว่า ในโฮมใหม่อหย่างสินะ เอาไหมอ่ะ อ่าโหดอกกระเจียวขาว
อืม แล้วเลยที่โต คนเอาขี้หมูกตัวหลังข่อยบ้าน
โอ้ยเห็นแล้วพี่น้องนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นู่นออกแบบสวยงามเลย
โอ้กำลังเป็นชมพู
โอ้ หกเนี่ย โอ้ เนี่ย มีอีกว่าแล้วเนี่ย อุ้ยกำลังจุ่มเลยนะ กำลังจุ่มสวยๆ
ดึงได้บ่พ่อเอามีดบ่
โอ้ยขาขาดเลยนะ
เออเขาเฮ็ดขาดแล้วนี่
เดี๋ยว นี่จุ่มๆเนี่ย ใช่
ไม่เอา
นี่นี่นี่ อันนี้อีหยังนี่ขาวบ่วะ
โอ้ดอกขาว
โอ้ จุ่มขาวเอาอยู่บ่จุ่มขาว โอ้ยขาดเลยใช่ อุ้ย ดอกขาวคือดอกไหนมันหอมกว่ากัน
เพราะว่าดอกแดงมันแซ่บ
ดอกขาวมันหอมกว่ากัน
ดอกขาวหอมกินมันแห้ง แต่ความอร่อยนี่ดอกแดง
ไหน เอา
บ่แม่นเบาสู้ฟัง ขอไอ้ดูหน่อย
<laughs> แต่กระเจียวแดงมันมันออกมันยาวเลยล่ะไปว่า มันสิโป่งสูงอะล่ะ นี่ไง โอ้ย อันนี้สวยเลย แล้วนี่กำลังสิขึ้นนะ อืม
อันนี้น่าจะแก่แล้ว
โอ้ยดอกกระเจียวขาว ไม่มีเห็ดนำบ่ จัก เอางูมาตั้งปีหอดทางใจ
เบิ่งตี้ง่อยหลังนี่
อืม
ระวังน้ำแทง
โอ้ย โอ้ยพุ่นเด้กำลังเกิดกับมี เท่าแล้วบ่บ่ทันเท่าทันนะ
ใช้กำลังเกิดอยู่
เนี่ย อืม
อันนั้นบ่แม่นมันเฒ่าอะ
มันกระเจียวขาวอ่ะ
บ่แล้ว
เจียวแดงนะ
มันถือกใหม่ดินะแม่นบ่ นี่ไงคะ
โอ้กระเจียวแดงนะ
ถือกใหม่แม่นบ่
อืม
แม่คือปวดหลังแต่ลูกเอ๋ย
อืม เดี๋ยวต้องเงา
อ๋อ นี่คือไฟใหม่ไฟลวก
อืมอ๋อดอกนี่ว่าไงบ่ดอกมันเท่าหรอ เจียวขาว เอาก็ได้อะ เห็นดอกมันใหญ่หลาย โอ้ยขาดจ่อย โอ้ยหอมหอม เจียวขาว ดอกกระเจียวขาวเหมือนกันนี่นะ
ถ้าอยากได้ดอกกระเจียวขาวต้องออกไปเอาหมองเฮาเอาน่ะ
นี่ เจียวขาวพี่น้องครับ
ฟังเขียวมันสิมีบ่วะ
หืม โอ้ย ตอนสิออกยังมีอีกอยู่พี่น้องครับ
ขาวแดง
แดง โอ้ยเรื่อง อืม
อันนี้ขาวเรียงกันสามดอกเลยนะ
เขากำลังสิออกพอดีนะครับ อยู่กับยูรี่สินะพูดอีกอันหนึ่งเลย
เอาใส่ว่าแดง
อืม
ขาวอันนี้ดอกกระเจียว
นะครับพี่น้องครับนะครับ หลังจากที่เฮาย่างหาดอกกระเจียวเมื่อกี้นะครับ เฮาหาดอกกระเจียวเมื่อกี้วันนี้เฮา พอได้แจวแล้วนะครับเฮาก็ออกมา ออกมาด้านนอก เปลี่ยนหมายครับผมนะครับ เปลี่ยนหมายซึ่ง มา ย่างเบิง เห็ดนะครับผมบัดหามันออก มาย่างเบิงซื่อๆนะครับผม บัดหาพ่อนะครับผมพ่อสิได้เก็บ นะครับ แต่ว่าดอกกระเจียวเฮากับพ่อได้ พ่อได้กินแล้วนะครับ
ได้ปนน่ะล่ะ
อ่าพ่อได้ พ่อได้เจียวพ่อได้ปนเอ้าพ่อเจียวอีกแล้ว
เร็ว คนรับบ่นี่
บ่
บ่รับก็หมูตู้ฟูอยู่นี่
หนีดอกกระเจียวมาพอดอกกระเจียวอีกเลย
แดงหรือขาว
ขาวผุ่นเต็มเลย ผุ่น
จิ้มเบิ่งล่ะ
ไอ้ซิมเบิ่งมันมันอันนี้บ่
อือใช่ไหมเป็นไง ดมกินแห้งบ่กินมันแห้งบ่สุกแห้ง
พอกินได้เลยนะ แต่ว่าบ่เอาดอกพ่อแจวล่ะนี่นะครับ
เห็นแดง
แม่กันเห็นแดงก็เอา ย่างเบิ่งมันหาพ่อเห็ด โอ้ย หลายครับ ฝนตกมาใส่เพิ่นได้เนี่ย นะนะ
อืม
มันก็เลยอันนี้นะ อ่ะเดี๋ยว ย่างเบิ่งก่อนนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตย่างเบิ่งเห็ดสักครู่ นะครับ
ต้นนี้ตัวนี้
หึ
อันนี้มันต้น อันนี้บ่หวายบ่ หวายมัน
กูกันพ่อเฮ็ดละโงกนี่ห้าแตกเลยนี่
หวายบ่
ใช่
พุดไปปลูกให้
มันมีหนามกันเลยว่าอยากปลูกแล้ว
คนไล่ยุงในหน้า ตอนนี้ยุงมันเยอะนะนี่ ไล่ยุงเนี่ยเด้อ ดอกกระเจียวแดงน่ะสิบ่ค่อยมี
มาครับพี่น้องครับนะครับ เนี่ย เอา ย่างเขาไปเบิ่งเห็ดนะครับเนี่ย พอดีเปลี่ยนหมายมาทางนี้นะครับ ทางในเขาเจ้าก็มีคนหาอยู่เลย นี่นะครับ สรุปคือบอบอท่านออกนะครับพี่น้องครับ น่าสิตกออกมาอีกมือหนึง ถ้าตกมือแรกนี่น่าสิออกอยู่ นะครับ ฝนตกมือแรกน่าสิออกอยู่ นี่ได้อันนี้ พ่อเจียวเลยพี่น้องครับ กระเจียวแดงนะครับผมนี่ พ่อได้เจียวนะครับผม นี่นะครับพี่น้องครับ อ่ะฝากตอนพี่น้องสนิทสักก่อนนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe คือเก่าเด้อพี่น้องครับนะครับอ่า ฝากกดติดตามกด subscribe ถ้าเบิ่งว่าเฮาสิพาไปหาหยังพี่น้องครับนะครับ หาอยู่หากินคือเก่าได้หยัง ผักติ๋ว
งามคัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางนี้ทางนี้
ยอดผักติ๋วพี่น้องครับ ไป ไปฝนฝากหน่อยเร็ว
ฝากไลค์ให้หนูด้วยนะคะ บายบาย ก็ ตุ๊ก ก็ ตุ๊ก
นี่โอเค พอกันคลิปหน้าพี่น้องครับ หาอยู่หากินที่เก่าจวด